สวัสดีครับ พบกับโครงการกายภาพบำบัดออนไลน์ ต้านภัยโควิด สิบเก้า จากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ในช่วงที่มีการ work from home หลายคนอาจจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อจากการนั่งทำงานในท่าทางที่ไม่ถูกต้องเป็นระยะเวลานานๆ งานกายภาพบำบัดกลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลตำรวจ มีท่าออกกำลังกายและท่ายืดกล้ามเนื้อสำหรับกลุ่มอาการปวดขาและปวดเข่ามาฝากทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
ท่ายืดกล้ามเนื้อขา หนึ่ง ยืนตรง กางขาเท่าระดับไหล่ มือข้างขวาจับพนักเก้าอี้ งอเข่าพับขาซ้ายไปด้านหลัง มือซ้ายจับข้อเท้า งอเข่าขึ้นจนรู้สึกตึง ค้างไว้ สิบห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง สอง ยืนตรง มือสองข้างจับพนักเก้าอี้ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลัง โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ให้รู้สึกตึงน่องซ้าย ค้างไว้ สิบห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง สาม นั่งบนพื้น เหยียดขาทั้งสองข้าง โน้มตัวไปด้านหน้า เอื้อมมือแตะปลายเท้าจนรู้สึกตึงบริเวณหลังต้นขา ค้างไว้ สิบห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง สี่ นั่งบนพื้น เท้าทั้งสองข้างประกบกันด้านหน้าลำตัว ใช้มือจับข้อเท้าทั้งสองข้าง โน้มตัวมาข้างหน้าจนรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านใน ค้างไว้ สิบห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ห้า นั่งบนพื้น เหยียดขาขวาไปด้านหน้า งอเข่าซ้าย ไขว้ไปด้านขวา ใช้ศอกขวาดันเข่าเข้ามาด้านใน จนรู้สึกตึงขาด้านนอก ค้างไว้ สิบห้า วินาที ทำซ้ำ สิบ ครั้ง สลับกันทั้งข้างซ้ายและข้างขวา ท่าออกกำลังกายเข่า หนึ่ง ยืนตรง กางขาเท่าระดับไหล่ สองมือจับพนักเก้าอี้ ย่อตัวลงไม่ให้เข่าเลยปลายเท้า ทำซ้ำ สิบ ครั้ง สอง นั่งบนเก้าอี้ ปลายเท้าสัมผัสพื้นทั้งสองข้าง ออกแรงเตะขาซ้ายขึ้นมา และกระดกปลายเท้าค้างไว้ ทำซ้ำสิบครั้ง ทำสลับกันทั้งข้างซ้ายและข้างขวา สาม นอนราบกับพื้น ใช้หมอนหรือผ้าขนหนูม้วน วางไว้ใต้ข้อเข่า ออกแรงกดเข่าลง ค้างไว้สิบวินาที ทำซ้ำสิบครั้ง สลับกันทั้งข้างซ้ายและข้างขวา สี่ นอนราบกับพื้น ชันเข่าทั้งสองข้าง ใช้ลูกบอลหรือผ้าขนหนูม้วนหนีบที่เข่า ออกแรงหนีบเข่าเข้าหากัน ค้างไว้สิบวินาที ทำซ้ำสิบครั้ง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท่าออกกำลังกายและท่ายืดกล้ามเนื้อดูไม่ยากเลยใช่ไหมครับอย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำด้วยความปรารถนาดีจากงานกายภาพบำบัดกลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลตำรวจแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ